สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยนอกจากสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่องด้วยกันทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยจ้า แนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมวันที่ 15 เดือน 12 วันศุกร์มาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้า มื้อนี้วันที่ 15 วันศุกร์มีแนวทางรับพัฒนาพี่น้อง FC ด้วยนอกจากสำหรับ ฮานอยกับแอดจอยลงให้2สูตร สูตรแรกคือมัดรวมสูตร 2 คือแยกน้อยจ้ามักสูตรใดตามสูตรนั้นบ่จำเป็นต้องไปตามถูกสูตรถูกตัวเนาะจ้าเลือกตัวที่ชอบแล้วไปกับทุกครั้งจ้าสำหรับรัฐบาลไทยคือกันเนาะจ้าแอดจอยลงให้2สูตรจ้า มักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นเนาะจ้า รัฐบาลไทยแอดจอยลงให้สูตรแรกและแล้วเนาะจ้าถ้าหากเกิดว่าสนใจก็คือสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยจ้าส่วนสูตรที่2เจอกันวันที่16จ้าแอดจอยสิลงให้ตอนใดเวลาใดอันนี้ก็ต้องอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอเราจะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้า ผลฮานอยของมื้อวานวันที่14เด่น2ตัวจ้า0 02 วิ่งลูดสำหรับผลเฉพาะกิจบนนี่พลาดไปเนาะจ้า099ล่างเฉพาะกิจออก23จับคู่เข้ากันไปตรงๆ23มาตรงๆเด่น2วิ่งลูด2มาจ้าสำหรับรอบพิเศษของเฮาพลาดไปเนาะจ้า6 8 8 5 1สำหรับรอบปกติแนวทางของเฮากะพลาดไปเนาะจ้า2 4 4 2 4 5 1 7สำหรับ รอบ VIP 892 92แอดจอยจับคู่ ขามไปจับคู่ให้บ่ถึงเนาะจ้าจับคู่ให้ถึง26อันก็26เนาะจ้าเข้าเรียน2วิ่งรูด2ไปจ้าล่างออก13พลาดไปแต่มี02มี02 0มี03เนาะจ้ามา13สำหรับสูตรกันกะบ่มี88เนาะจ้าพิเศษมา88เนาะส่วนสูตร3ตัวของเฮากะบ่เสียเนาะจ้ามี892แอดจอยจับให้802โอ้โห อ่ะขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละค่ะนอกจากสำหรับฮานอยของวันที่14จ้า ตามกันต่อรุ่นกันต่อกับฮานอยของวันที่15สูตรมัดรวมจ้ามัดรวมนี่คือหลักเงา4น้อยเฉพาะกิจถึง VIP จ้ารับชมไว้เป็นแนวทางจะทามักถ้าชอบคอยตามบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้นอกจากตัวเลขถูกตัวมีเข่ามีรุดผิดพลาดประการใดกะ แอดจอยขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยล่ะค่ะนอกจากขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์นอกจากขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า สำหรับฮานอยมัดรวมมื้อนี้เด่นอยู่ที่68วิ่งลูดจ้า เด่น6วิ่งรูด6จับคู่6 7 6 8 6 9 6 0 6 1 8มี8 9 8 0 8 1 8 2ตามด้วย8 3กันจ้า17 09 19นี่คือชุดกันจ้า สำหรับ3ตัวจ้า007 007 861 861 682 689นี่คือชุด3ตัวจ้าสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้าแอนจอยเน้นอยู่ที่3ตัวขอเน้นอยู่ที่007 689กันขอเน้นอยู่ที่19 82 81 68 61จ้า สำหรับฮานอยสูตรมัดรวมวันที่15มื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดลองเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งได้นอกจากถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านจ้าเข้ามาแล้วฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากขอคนละไลค์ขอคนละแชร์จ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า